สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในเกม SCUM อุ๊ย คุณไม่ได้ใช้ปืนอะไรนะ
ปืนเทพครับ
ปืนเทพ <laughs> วันนี้เราจะไปเมือง เมืองตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้กล้องส่องสิ นี่ทุกคนค่ะ KJ จะพาทุกคนไปเมืองนี้ ตรงข้ามบ้านเราไม่ไกลแต่ว่าเราจะมีขับรถไปนี่อีกจุดที่สองคือจุดนี้ ไปสองจุดเลย อี พี นี้จะพาทุกคน ขับเรือจ้า
กับคนละลำอะครับ
คนละลำเลยเท่ๆไปเลย
มีน้ำมันเปล่า
มีนะ
Drive
โอ้อย่างเท่ครับผม
ล่อง เรือมา
โอ้
หารักเมีย ไปแล้ว
คุณไมเลอร์รอด้วยสิ ไปพร้อมกัน ไกลๆไกลๆกันหน่อยน้อง มันออกจากกล้อง เออ ไป
เจ้าตัวอยู่แล้ว
<laughs> อุ๊ย สุดยอด อยากได้แบบนี้แหละ ว้าว คุณไมเลอร์จอดหน่อยดิ จอดหน่อยจอดหน่อยขอถ่ายรูปก่อน ขอถ่ายรูปก่อน เดี๋ยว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 ทำยังไงวะ มันถึงจะเห็นคุณเมลเลอร์เต็มๆวะ เอานี้แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม ไป เฮ้ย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 คุณเมลเลอร์
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
คุณเมลเลอร์ใจเย็นๆจบเลยนะเนี่ย
เฮ้ย ตกทีนี้จมเลยเนี่ย
ฉลาม <laughs> เราไปด้วยกันไม่ได้แล้ว เราต้องทิ้งกันแล้วแหละ <laughs> เออ ไป
ไปตรงนี้ก่อนเนาะ
เอาจุดนี้ก่อน แล้วค่อยไปหมู่บ้านด้านหน้า คุณไมเลอร์ว่ามันจะมีผีปะ
มีอยู่แล้ว ไม่คิดว่ามี เฮ้ยเฮ้ยมาเร็วเกิน เอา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 
เดี๋ยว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  <laughs> เฮเจจะหักเข้านี้ เรือมันบังคับยากไงในการชิดอะ แย่แล้วอีฉันจะขึ้นเรือได้ป่าวะเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮเจจะเข้าตรงนี้ทุกคน
เออนั่นแหละ
เออ เสียบแบบนี้เลยแล้วกัน เออ ว้าว เราจะใช้อาวุธเงียบหรือว่าอาวุธไกล อาวุธเงียบแล้วกันแค่นี้เอง อย่าตกน้ำก็พอค่ะ อย่า อย่า เฮ้ยทำไม เอ้ยทำไมขึ้นไม่ได้วะ บ้า เฮ้ยทำไมของเคเจมันบักบักแหลกแหลกวะ มันเดินหน้าหนึ่งมันถอยหลังอะ อะไรวะเนี่ย ไปค่ะ ไอ้บ้าเอ้ย มีอะไรบ้างคะในหมู่บ้านตรงเนี้ย ถ้าอยากได้เสื้อผ้าก็ต้องในนี้
มีความรัก
เหรอ ผมเข้าร้านยาก่อนแล้วกัน เอา เปิดสิคะ
มีความรักที่อยู่ในใจ
วิได้ยาด้วยอะ
เอ้ยความลับ
<laughs> จ้า กดแท็บไม่เจออะไร
แต่ไม่รู้จะบอกเธอ
วิ่งครับ เอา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 ติดติดติดเอาเอาเอา เคเจว่าทางขึ้นตรงนี้เขายังไม่แก้นะ ทุกคนเป็นเหมือนกันปะดูนะ น่ะเห็นปะ เขาไม่แก้เว้ย มันขึ้นไม่ได้ มันเหมือนมันบั๊กอะ ทางขึ้นร้านยา
ไหนอะ
เอาได้ยินเสียงผี
ทางขึ้นตรงนี้เหรอ
ฮะ ใช่ใช่
ทางขึ้น
ใช่ไหม
เออ
เห็นยังเขามันเป็นบักบักแก้ไม่หาย คุณไปแล้วเปิดประตูต้อนรับผีทำไม ไม่ปิดเลย
ก็มาดีครับผม
เอ้ย มันทุบข้างหลัง จัดการมันด้วย
ไหนอะ
ข้างหลังร้านยา
ไม่เห็นมีเลย อ๋อเห็นแล้ว
ไม้กกนสีขาว
สุดพอดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจนึกว่าผี
มันมีกี่ตัว เอาละค่ะ ไหนลองวิ่งดูดิหมู่บ้านเล็กๆนี่มีอะไรไหม เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงผีวะ นั่นไงตัวนั้นไง นี่มันยืนอยู่เนี่ย
เอ้า
เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะมันน่าจะบั๊กเคเจว่ามันยืนเฉย
มาแหลกๆเซิร์ฟแหลก
เออ เซิร์ฟ lag หรือว่าอินเทอร์เน็ตเราอีกเนี่ย เซิร์ฟ lag ไม่ว่าหรอก แต่ว่าเราอย่าเป็นอะไรก็พอ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย บ้านหลังนี้ไม่เข้านานแล้วอ่ะสวยดีนะ คุณมาเริ่มมาดูดิ
ๆใช่ครับ
ได้ยินเสียงผีข้างนอกด้วย อุ้ยเขาเอานี้เข้ามาใหม่ปะเนี่ยใช่นะนี่ ตอนนั้นก่อนหน้านี้ไม่เห็นมีเลย ไม่มี แบบนี้ก็สวยนะบ้านลักษณะแบบเนี้ย มันเป็นสัดส่วนแต่ละชั้นดี มีไวน์กินครับ อ๋อเอาค่ะ อันนี้แพง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ เสื้อผ้าโอ้โอ้โอ้วิ่ง เอาเข้าฝั่งหน้าออกฝั่งหลังเฉยเลย เฮ้ยมันดูแหลกๆจริงดูดิภาพมันวับวับอะคุณเมเลอร์ มีอะไรอีกอะเมืองเนี้ย น่าจะบ้านแล้วเนาะ เฮ้ย ทำไมไม่ขึ้นวะ มีทางลงตรงนี้ คุณเมเลอร์เห็นโรงจอดรถกี่โรงแล้วอะ เอานี่ไงอีกโรงหนึ่งมีอะไรอะ เอาเอา วิ <laughs> advanced lockpick วิติด วิ่งไม่ผ่านว่ะ มีคอกหมูด้วยค่ะทุกคนคอกหมูตรงนี้ อย่าทำไมขึ้นไม่ได้วะ อุ๊ยวาร์ป
คอกหมูเมื่อไหร่จะมีหมู
นั่นน่ะสิ เห็น เห็นว่า นานแล้วนะที่เขาบอกว่าเขาจะเอาหมูมา ตอนนี้ก็ยังไม่เอามาเลย
อยากรู้ถ้าเอามามันจะเลี้ยงไงวะ
มีผีหนึ่งตัว
ต้องไป
สิบสองนาฬิกาด้านหน้าครับผม จัดการมันซะ เอามันไม่มีเหรอ อันไงมันนะ ผมวิ่งมันมาหาคุณแล้ว คุณเมเลอร์ ผีมันมาแล้ว คุณเมเลอร์ผีมาแล้ว
ดูโดมจะปะ ศึก เอ้าปลาช้านี่ไงโดนไปทีเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเสียบเลยว่ะ อุ้ย <laughs> ไหนลอง search ดิ ไม่ได้ search ตัวมันนานแล้วอะขอ search หน่อยดิ มีอะไร เฮ้ย search คู่ได้ด้วยเหรอ หันซาก
เดี๋ยวบัก <coughs> ไม่มีอะไรแล้วเมืองนี้
เฮ้ย ตอนนี้ search ก่อนหน้านี้ search เสื้อมันก็ยังอยู่ใช่ไหม เสื้อซับ เสื้อซับกับกางเกงซับอะมันยังอยู่ใช่ไหม
เทกับ
อ๋อเหรอเคเจนึกว่ามันมันปิดไม่ให้โป๊ซะอีก
เทกับ เทกับกับ
ไม่มีแล้ว เดี๋ยวเราไปเมืองถัดไปแล้วกัน เฮ้ย ทางลงมันอยู่ตรงนี้นี่นะ อ้าย อย่าวับนะเว้ย วับตกน้ำนะเว้ย เกาะยิ่งหนักอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
คุณไปแล้วระวังตกนะ เพราะว่ามันดูแหลกๆอะ ว้า อย่าเบรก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  อุ๊ย ของเราต้องขี่ไปดูเรืออับปางนะนี่ มันมีทางขึ้นไหม
แล้วแล้ว
เห็นไหมคะทุกคนเรืออับปางอยู่ด้านหน้าเราอะ
จอดรถมาแล้วนี่ ไม่จอดรถเลย
นี่ไงทางขึ้นอยู่ด้านหน้าค่ะ อุ๊ยมีเรือด้วย
นะครับ
ปั๊บเข้าให้ โอ้ มีภาพฉากแบบมีเชือกด้วย มีที่นั่งด้วยเหรอคุณเมเลอร์ โคตรชิลอะค่ะผม ว้าว อย่า สับหัวผมให้ขาดเลยสิ ถ้าทำได้ผมจะให้คุณหนึ่งล้านบาท <laughs> อุ๊ย มีกล่องให้เก็บด้วยนะคะเนี่ย ตอนแรกเคเจนึกว่าตู้ของคนมาสร้างบ้านซะอีก บอกมีอีหยัง อุ๊ย มีแอปเปิลกินอ่ะ กินไปเลยแล้วกัน จับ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  อร่อยมากๆเลย แอปเปิลแดง หวาน นุ่ม เอ้ย ไม่ใช่หวานนุ่มสิ หวานกรอบ อร่อย คุณเป็นเรื่องจะขับไปดูเรืออับปางวะ
เราไปดูแล้วนี่
เออ เราไปดูแล้วนี่ ก็อยากพาไป อู้ดูผีดินู่นน่ะตัวเขียวๆ ผีมาค่ะกลัวผี
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอลองปาดาบซามูไรอีกสักรอบ
เอ้า ไม่ให้ดูเหรอ
มานี่ดีหนุ่มมาดิมาดิมาดูดินี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป อ่ะอ่ะอ่ะปาปา
เฮ้ยเอ้ากดผิด
จับมาก่อน จับมาก่อน ปาใหม่ เฮ้ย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  เฮ้ย ไม่ใช่ข้าเว้ย ไม่ใช่ข้า ไม่ใช่ข้า ข้าไม่เอา
เอ้าเลือกไม่ถูกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เราหา เราหาลายใหม่ค่ะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน ขอดูบ้านหลังนี้ก่อน บอกว่าไม่ใช่ข้าไงข้าไม่ได้ไปแกล้งแกนะเว้ย บอกว่าบ่แม่นคอยบ่แม่นคอย แกนี่ก็ได้ กะจะตบอย่างเดียวเลย ไม่ฟังอะไรเลยอ่ะ วิเจอกระเป๋าหน่อย มันทางสกรรมเหมือนเขาจะออกแบบกระเป๋าหน่อยมาใหม่ด้วยค่ะทุกคนค่ะ แค่เจเห็นแบบแบบเขาล้างไว้อยู่อะ ทุกคนน่าจะเห็นนะ
เอาอะไร
เป๋าหน่อย เป๋าหน่อยๆ เป๋าหน่อยๆไง ในนี้มีกี่หลังเนี่ย มี มีซากรถกับบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ใหญ่ที่สุด
โอ้ ไอ้นาหน่อยหน่อย
สวัสดีค่ะ มีคนอยู่ไหมคะ มีผู้รอดชีวิตอยู่ที่นี่หรือเปล่า จะกลับไปเมืองกับข้าหรือเปล่า ออกมาได้นะ ข้ามารับตัวพวกเจ้าแล้ว
ให้กับจ้าพี่น้อง
หรือว่าพวกเจ้ากลายเป็นศพไปแล้วหรือ วิอันนี้แพงค่ะ เลกกิ้งแพง คุณมาเรื่องของเราจะเอาเรือเราไปขายไหม
จะขายปะล่ะ
เราเพื่อการนี้ไงแล้วเราก็ไปขายปะล่ะ <laughs> ขับรถไปขายแล้วก็วิ่งกลับบ้านเหรอ ขับรถไปขายคืออะไร ขับเรือไปขายแล้วก็วิ่งกลับบ้านปะล่ะปะล่ะ อุ้ยมีกระเป๋าอะขอเอากระเป๋าก่อนแล้วกัน เอาไปทำไมเยอะแยะ ไม่มีแล้วค่ะทุกคนไปเรา เราขับเรือไปขายแล้วเอาแล้วเราก็วิ่งกลับปะ อุ้ยนี่แหมอยากพาทุกคนไปดูเรืออับปางตอนกลางวันนี่แหมคุณมาเลออุ้ยไม่มีเรืออีกเรือหนึ่งตรงนี้นี่นะ
ไม่มีอะไร
เรืออะไรนะ
เรือ เรือประมง
เรือประมง น้ำขึ้นขึ้นลงลงอะเหรอ ยะเสียวว่ะ เสียวไส้โว้ยเสียวไส้โว้ย ขนาดมาด้วยกันยังขับไม่เหมือนกันเลย คุณไมเลอร์ว้ายคุณไมเลอร์พาไปดูเรือเรืออับปางแป๊บหนึ่ง ใกล้นิดเดียวเอง เออ อย่างเท่ครับผม อยากแมนอ่ะโอ้แม่เจ้า ข้ามบุหรี่ด้วยโอ้โห อย่างแมน เอาทำไมมันขึ้นว่าโซนอะไรวะ
โซนแดง
มันขึ้นมุมขวา
ถ้าเราเข้าโซนแดง
อ๋อ โอ้โหมาตอนกลางวัน สุดยอดมากอ่ะน่ากลัว ไม่ต้องลงนะ โอ้โหน่ากลัวมาก
นี่เหรอ
คุณเมลเลอร์รอ KJ ด้วยสิ โอเคไปค่ะไป เออเนี่ย ขับไป safe zone เลย เอาไปขาย เราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว ลำหนึ่ง KJ ได้ฟรีมาค่ะทุกคน
อยากเล่นน้ำ มันในชีวิตจริง น้ำใส ๆ
โอ้มีเกาะด้วยอะ เกาะกลางน้ำ เฮ้ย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 
มาเร็ว ๆ กลาง
เฮ้ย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  อะไรวะเนี่ย ขับมาชนทำไมครับ
ไม่ได้ชนเลย
<laughs> ผมมัวแต่มองกล้องอยู่ ขับไปชนคุณไวเลอร์ <laughs> โยกเหรอ เฮ้ย ทำไมตอนกลางวันคลื่นมันไม่แรงเหมือนตอนกลางคืนที่เราไปดูเรืออับปางวะ เนาะ ไม่มีเลยอะ ขับได้สบายสบายเลย สวยมาก ดูสิ ใกล้ถึงแล้ว ดูน้ำสิ น้ำใสๆแบบนี้มองเห็นปลานี่ไม่น่ากลัว แต่ถ้าลึกกว่านี้นะน่ากลัวมาก ไอเจไม่ชอบดูหรือว่าชอบเล่นน้ำไอ้ที่มันมืดๆอ่ะ จินตนาการเรามันมันไปเกินไง มันชอบจินตนาการอันน่ากลัวมากๆ น่าจะจอดตรงนี้นะคะ ท่าเรืออยู่ตรงนี้ น่าจะจอดตรงนี้นะ ใช่ไหม ตอนที่เราซื้อมันอยู่จุดไหนนะคะ จุดนี้แหละมั้ง
สองพันสอง น่าจะ
ใช่ไหม เดี๋ยว KJ ไปดูก่อน อ่าใช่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 จอดตรงนี้ มาจอดใกล้ๆนี้ค่ะ มันถึงจะขายได้ เดี๋ยวเขาลองไปขายก่อน แป๊บนึง อ่า เดี๋ยวลองดูซิ พ่อค้าครับพ่อค้าครับ
Step right up.
ข้าน้อยเอาเรือมาขาย ทำไมขายไม่ได้วะ อ๋อ เข้าใจแล้ว
That
คุณเมเลอร์ต้องขับ ขับเข้าซอกว่ะเฮ้ย
เอา
วางไว้ก่อน ขับเข้าซอกตรงนั้นน่ะ ตรงหน้าคุณเมเลอร์นะ ตรงนี้มันไม่ได้ มันต้องขับเข้าซอก เราเคยมาขายอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว KJ พาไป เฮ้ย นี่ซอกเนี้ย ซอกเนี้ย ชิดชิด เขาว่าจะถอยอะ ยะ น่าจะตรงนี้นะ ก่อนหน้านี้ที่เรามาขายกันอะ
Step right up.
อ่า ขึ้นแล้ว โอ้
What are you selling, son?
โอ้ยังถูก
<laughs> ขายไปเลย ไปไปไปปลดล็อกออกให้ได้ไหมคะ
Business slow and steady.
อย่าเพิ่งวิ่งไป เดี๋ยวจะพาซื้อรถกลับ ขายเรือสองพัน แต่เราจะซื้อรถกลับไง เรามีตังค์เยอะแยะกลัวอะไร
กดล็อก
ปลดล็อกเก็บล็อกไว้ค่ะ KJ จะกดขาย
กดแล้ว
สองอันเลยนะ โอเค
Ah, that there is a good one.
ขายครับพี่น้องครับ เอาอีกอันทำไมขายไม่ได้วะ คุณเมเลอร์อีกอัน KJ ไม่ขายไม่ได้ เขาบอก KJ ขายไม่ได้ต้องเป็นของคุณเมเลอร์ปะวะ
Business with you.
ลองดูสิ ได้ไหม
อืมหายละ
อ่ะอีกจริงด้วย ถ้าใครล็อกน่าจะเป็นของคนนั้น มามามาซื้อรถกลับครับ เรา ร่ำรวยอยู่แล้ว โอ้โห ลงทุนไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันใช่ปะ ขายได้สองพัน
My prices are not negotiable.
เอาคันไหนคะ มอเตอร์ไซค์ <laughs> หรือจักรยาน <laughs> เอาคันไหน
ได้หมดครับ
อันนี้มันซื้อไม่ได้จริงๆนะคะทุกคน อ่ะ KJ ลองใหม่ อ้าว ไม่ได้ไม่ได้ เอาคันอะไรดีว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บ้านเรามีกระบะสองคันแล้ว มีคันแดง คันแดงมีสองคันไหมวะ มีคันเดียว เอาไลก้านะ อุ้ย
อืม
ไลก้าไป เอาคือซื้อไปได้วะ คุณไปแล้วมันไปหรือยังอ่ะ
ไม่ไม่ไป
เอาเดี๋ยวใหม่ดิ อ๋อ เมื่อกี้ KJ ลืมกดอันนั้น อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปไป เดี๋ยว KJ ขับเองคุณไม่ได้ไปนั่งข้างๆ
นี่แล้วมันจะยืน
โอเคค่ะ แป๊บนึงนะ ขอล็อกก่อน อ่า เรานี่ลงทุนแบบว่าขาดทุนมากๆ เอ้า หายไปไหนแล้วอ่ะ มันยืนไม่ได้ ขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย
มันแหลกอะ เอาเอา
จอดแล้ว <laughs> เคเจแกล้งคุณไมเลอร์ทุกคน <laughs> ไปครับผม กลับบ้านครับ เอากรไว้ในรถด้วย ตอนลงรถอะ ยะ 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 ขับรถยังไงวะ ไม่สนต้นไม้เป็นไปได้ไงวะเนี่ย <laughs> ขับขนาดนี้ เลี้ยวไปเลี้ยวมา หวาน ตีโค้งครับ มาถึงจุดนี้แล้วตีโค้งครับ ตีโค้งครับ ย้าย ปัง เปิดประตูหน่อยค่ะ ว้าว เป็นยังไงอะ สนุกสนานมาก อี พี นี้ ปิดประตูด้วยค่ะ แมปแมปแมป
ปักกระตูใจ
เอ้ยอย่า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  จะเข้าตรงนี้อ่ะจะเข้าตรงนี้อ่า เรียบร้อย ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะทุกคน อี พี นี้เราก็ล่องเรือดูชมวิวไปค่ะ เฮ้ย เอาเอาคือปิดประตูบ่ได้วะ อ่าปิดได้อยู่ครับ โอเคค่ะทุกคนค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ KJ กับคุณมาเลอร์ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมพวกเราสองคนนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย คุณมาเลอร์บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย